อันปลาหนึ่งบวกดอกไม้เงินขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง
พานป่าบวกดอกไม้เงินนะครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกพ่อ การเดินทางเนียบมากๆ ที่นี่เลย
นะครับ ดอกไม้เงินนะครับ พานป่าหนึ่งนะครับ
เสียดอกเสียดอก
โอ้คอเบิ่งคอ
ลากว่า
เออคอ
โอ้สามสิบแปด พอจะเบิ่งในกล้องไม่เด้วะ เดี๋ยวสิไปบรรยายในกล้อง
อ่าคุณ
สี่สิบห้า
หน้าหานมะลำควันเต็มเลยนะครับตอนนี้
ห้าสิบ เผาโอโต้นะครับ เออก็คือเผาหลายครับ เผาแล้วเบาเผาต่อไป
เออฮ้อนฮ้อน
เอาไฟเปิดเรียบร้อย
เกือบฮ้อนเลย
ราคาได้ก่อน แปดสิบเก้าสิบห้า ดูดนมแต่ได้เลย
โดดนมแปดบ้าน บ้านหอด
ราคาไต่สามร้อย เบา สูง
นะครับมีควันติดมา มีควันติดมาอยู่หม่องปลายควันเก่านะ
เรวัตตาบอะไร
เออ
เรวัตเหนียวร้ายบ่สบายใจเลย
ตอนนี้อยู่ตรงๆ
เป็นอย่างไรหลวงพี่ บอกว่ามาดูดอยย่างมาบอกว่าเชิญอ่อน เป็นจังไดล่ะหลวงพี่ หกเจ็ด
อยู่สูงขึ้นไปจากควันเก่านะครับ
เปิดระดอบาท
มีควันติดมาจางๆ
แน่นอน น้องพี่เอ๋ย ลีลาวดีขอโทษหลวงพี หมูมันไหล
หนีจากหลวงพี่ไปไกลเด้อลีลาวดี
นี่นะครับเหลี่ยมๆแพบ
ถ้าเจ้าบหนีป้าบาจะโขกหัวเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
มีควัน ควันสีฟ้ากำลังไปหอดแล้ว
อุตส่าห์หลวงพี่เดินทางมาจากวัดป่าเวรุวัน เพื่อสิมาไล่ดอกไฟบางนี้เจ้ายังมาบอกไปว่าชุดอ่อนอยู่
ออนอยู่ออนสี่ร้อย้
โอ ควัน
โยกเบาๆลงเบาๆ
ก้อนเมฆมาบัง ก้อนเมฆมาบังฝั่งนี้นะครับ
ราคาแปดสิบเก้าสิบห้า
ราคาสูงมากๆนะครับ
อืม
เขาไม่มีสีเจ้าเพิ่นนี่แปดสิบเก้าสิบห้าเนี่ยบ่ธรรมดา
อืมเกิดบ่ธรรมดานี่ ตั้งแต่สอราชวงศ์หมู่บ้านก็ได้ไล่สี่สิบห้าเก้าสิบห้า
เอออันนี้แปดสิบเก้าสิบห้าเนี่ยบ่ธรรมดา
อันนี้แปดสิบเก้าสิบห้าเกือบสูงมากๆ
แต่ว่าก็หวานเจี๊ยบ ผู้บ่ได้ย่างนี่บ่ให้บ่ห้อง ผู้ได้ย่างแล้วบ่ห้องบ่ให้
อ่ะยัง
ก่อนเมฆมาบังนะครับเมฆ ต่ำ
เมฆไหลบางครับสี่นาทีแล้ว
สูงมาสูงกับเขาเมฆได้แล้ว เออ
จุ่มได้บ่ จุ่มพาเมฆไปเบิ่งกันครับ
เทวดาบ่ได้มานะครับ มาแล้วบ่
จากวิทยาพาล่องบอกว่ายังเมฆขวางได้อยู่ในเมฆอยู่นะครับ
ตอนนี้ไหลไปกับกลุ่มเมฆ
วี อาร์
ต่ำนะครับ โอ้ปวดข้อละงานมาสามมือต่อกัน
มันไปทางใดละบาด
ว่ามันไปตั้งแต่กระเมฆ
อ่ะกล้องคนเดินละเด้อบาดเด้อเดี๋ยวไปจะไปเบิ่งนะเพิ่น อย่าซุ่มซุ่มผ้าเมฆเลยนะครับ
ว่ามาตรฐานไว้กล้อง วี อาร์ ดิ
โยกเบาๆลงเบาๆ
โอ้
ทางสีหมองคนราศีแบบภาคในจอมอนิเตอร์เลย
ว่าเลยออกมาพี่
แน่นอนของเบิ้ลนะครับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆสามร้อยสามสิบผ่านไป
สามร้อยสามสิบนะครับ
บาดีบาดี
ดอกไม้เงิน
โอ้ยหลดแล้ว ปลอดภัยเด้อลงที่ว่า
อ่าด้านนอกเขาเก็บสบายมาก
โอ้มันลงไปแล้ว
บางไหนขึ้นก็ว่ามิจะลงไกลๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลอดภัยเด้อเพียง ตามแล้วนะ เติ้
ตึง
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับพานป่าบวกดอกไม้เงิน